สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังตลกสัญชาติเยอรมันเรื่อง Fack ju Göhte หนังปี 2013 นำแสดงโดยเจลล่าแฮเซอร์ อียัสเอมบาเล็ก แคโรลีนเฮดเฟิร์ด และแม็กวอนเดอร์โกเบน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทั้งช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่เซคี เขาเป็นโจรปล้นธนาคาร ขณะเขามาเข้าเรียนแต่ก็ไม่ตั้งใจเรียนทำให้ครูสงสัย เขาเลยอธิบายว่า เป็นเพราะคลาสนี้มีช็อกโกแลตร้อนให้กิน หลังเซคีออกจากคุก เพื่อนนักเต้นก็มารับเขา เพื่อพาไปเอาเงินที่ซ่อนไว้ หล่อนจะได้ทิปมาทำนมอีกข้างให้เสร็จ แต่หล่อนก็ดันเอาเงินไปฝังไว้ที่สนามหญ้าของโรงเรียน ซึ่งตอนนี้ดันมีโรงยิมมาสร้างทับเอาไว้ทำให้เขาเซ็งมาก หลังจากนั้นเซคีก็มาหาเจ้าหนี้ซึ่งเป็นคนคุมผับเปลื้องผ้าของเพื่อน โดยหมอนั่นยินยอมจะให้ที่พักกับเขา2 อาทิตย์ และกับการที่เขาจะต้องเอาเงินมาคืน บวกกับค่ากระจกที่หมอนั่นจับหัวเขาโขกจนแตกเมื่อกี้นี้ด้วย พอเซคีได้ที่พัก เขาก็หาวิธีจะไปขุดเอาเงิน โดยกะว่าจะไปสมัครเป็นภารโรงที่โรงเรียนขณะเด็กแสบ2 คนเตะรถจักรยานของเด็กหญิงล้ม เซคีก็ขับรถมาถึงพอดี แล้วเขาเองก็ขับรถชนจักรยานจนล้มเป็นโดมิโนเช่นกันทำให้เด็กหญิงไม่พอใจ แต่เธอก็โดนเขาต่อว่ากลับมาให้ไปกลบหลุมสิวบนหน้าแทน ด้านเซคีเขาพบว่ามีคนมารอสัมภาษณ์งานเป็นจำนวนมาก แถมครูคนหนึ่งก็มาฟ้องผอ.เรื่องถูกเด็กกลั่นแกล้งด้วย แต่ผอ.ก็ยุ่งจึงไล่ให้ครูไปจัดการเอง แล้วสักพักเขาก็เห็นเจ้าเด็กแสบชายหญิงคู่หนึ่งมาทะเลาะกันอยู่ใกล้ๆ เขาจึงแอบไปทุบสัญญาณเตือนภัย จนทุกคนวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง เหลือแค่เขากับเด็กแสบผู้ชายที่เห็นการกระทำของเขาเท่านั้น จังหวะนั้นเองผอ.ก็เปิดประตูออกมาพอดี เขาจึงโบยความผิดไปให้เจ้าเด็กนั่น ซึ่งผอ.ก็ดันเชื่อ และพอเห็นว่าเหลือแค่เขารอสัมภาษณ์อยู่คนเดียว ก็เลยตกลงจะรับเขาเข้าทำงาน แต่ในตำแหน่งครู ซึ่งเอกสารหลักฐานก็คอยเอามาให้ในวันพรุ่งนี้ก็ได้ ขณะเซคีกำลังจะกลับ เจ้าเด็กคนหนึ่งก็ปิดประตูกันไม่ให้เขาออก เขาจึงถีบประตูพร้อมกับเดินเข้าไปผลักมันจนล้ม ส่วนลิซี่ ครูสาวที่ไม่มีนักเรียนเคารพ เมื่อเห็นกลุ่มเด็กแสบกำลังสูบบุหรี่ เธอก็บอกให้หยุด แต่พวกนั้นก็ไม่ฟัง แถมเพื่อนครูของเธอก็ดันสูบไปกับพวกเด็กๆด้วย จังหวะนั้นเอง เซคีก็เดินผ่านมาเห็นเข้าพอดี จึงหยิบบุหรี่มาดับด้วยฝ่ามือ ทำให้เจ้าเด็กแสบกลัวจึงรีบเดินหนีไป แล้วเขาก็ได้แนะนำตัวกับลีซี่และเพื่อนของเธอว่าเป็นครูใหม่จะมาเริ่มงานพรุ่งนี้ และถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดกันคืนนี้ทำให้เธองุนงงเพราะมันน่าจะใช้คำว่าหลักสูตรนั่นเองครับดาลีซี่เธอเป็นสาวทึนทึกดังนั้นพอเซคีจะมาบ้านเธอจึงรีบแต่งตัวต้อนรับเขาแต่กลายเป็นว่าเขามาวางยาเธอเพราะต้องการขโมยวุฒิบัตรซึ่งยังไม่ทันจะปริ้นได้เพื่อนของเธอก็กลับมาเสียก่อนเขาจึงก๊อปปี้ใส่แฟลชไดรฟ์จากนั้นก็ทำทีเป็นนอนได้เสียอยู่กับเธอ รุ่งเช้าเมื่อลิซี่เห็นเซคีเดินมาเธอก็อยากตามไปคุยเรื่องเมื่อคืนเพราะจำอะไรไม่ได้เลยแต่เพื่อนก็ห้ามไว้เพราะจะถูกมองว่าตามตื้อผู้ชาย ขณะเซคีเดินผ่านนักเรียนเขาก็ฉกขนมของนักเรียนมากินและพอเห็นคู่ที่ถูกกลั่นแกล้งจะกระโดดตึกเขาก็ไปยืนดูจนกระทั่งหล่อนกระโดดลงไปแต่หล่อนก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะแค่ตกจากตึกชั้น2เท่านั้น ด้านผอ.หล่อนเรียกประชุมเพื่อหาคนมาสอนแทนครูที่กระโดดตึกพร้อมกับแนะนำเซคีให้ทุกคนรู้จักซึ่งผลสรุปก็ออกมาว่าให้ลีซี่ไปสอนทำให้เธอสยองมากเพราะนั่นเป็นห้องที่แย่ที่สุดแถมนักเรียนก็เรียนซ้ำชั้นมาหลายปี หลังจากลีซี่เคลียร์เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนกับเซคีเธอก็ตรงไปสอนห้องเด็กแสบส่วนเซคีก็ไปสอนแทนห้องเดิมของเธอโดยเขาบอกให้นักเรียนอยู่กันเงียบๆและดูหนังไปไม่อย่างนั้นเขาจะลดเกรดลงเรื่อยๆครับดาลีซี่พวกเด็กแสบไม่ยอมฟังเธอพูดเลยแถมยังแกล้งเอาหมากฝรั่งไปแปะไว้กับชอล์กอีกด้วยแล้วพอเธอไปล้างมือน้ำก็พุ่งใส่เธอซึ่งพอเธอรับผ้ามาเช็ดหน้าหน้าก็ดำปีหลีอีกทำให้เธอสุดจะทนจึงรีบหนีออกมาแล้วก็ไปแจ้งผอ.ทำให้ผอ.โมโหมากเธอเลยไม่กล้าพูดว่าจะขอเปลี่ยนห้องคืนจึงได้แต่ร้องไห้กับเพื่อนครับ ด้านเซคีเขาทำอุปกรณ์เตือนภัยหากมีคนบุกรุกจากนั้นก็ลงมือเจาะผนังเพื่อขุดอุโมงค์ไปเอาเงินส่วนลีซี่ขณะเธอนอนร้องไห้บ่นกับเพื่อนเพื่อนก็จะสั่งซื้อชุดเกราะให้กับเธอจังหวะที่จะปีนเครื่องก็ไม่ทำงานซึ่งพอแก้ไขได้มันกลับปริ้นใบเกรดของเธอโดยสั่งไว้ตั้งแต่วันที่เซคีมาโดยความสงสัยเธอจึงล่อไปที่โรงเรียนเพื่อดูว่าเขาขโมยใบเกรดของเธอจริงหรือเปล่าทำให้เซคีที่ขุดอุโมงค์อยู่รู้ว่ามีคนบุกรุกส่วนเธอก็รู้เช่นกันว่าเขาขโมยใบเกรดของเธอมาจริงๆซึ่งพอเซคีหาเธอเจอเธอก็ขู่จะฟ้องผอ.เขาจึงถามว่าเธอว่าต้องการเงินเหรอแต่ก็ไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วเธออยากได้ห้องเรียนเดิมคืนมาสุดท้ายเธอจึงจะปิดเรื่องนี้เป็นความลับและกับการที่เขาต้องยอมมาสอนห้องเด็กแสบแทน ด้านเซคีเขามาสอนห้องเด็กแสบและคิดว่าตัวเองน่าจะเจ๋งกว่าแต่กลายเป็นตัวเองก็ถูกพวกเด็กแสบกลั่นแกล้งเหมือนกันทั้งเปิดตู้โดนจาระบีหกใส่โดนทำให้ก้นติดกับเก้าอี้เขาโมโหมากจึงหอบข้าวของไปขึ้นรถซึ่งพอสตาร์ทรถปุ๊บขนเป็ดก็ระเบิดมาติดเขาจนทั่วตัวอีกจนเขาสุดจะทน จังหวะนั้นเองผอ.ก็เห็นเขาผ่านกล้องวงจรปิดจึงเรียกให้เขามาพบแล้วก็ต่อว่าที่เขาจะกลับบ้านทั้งที่ยังอยู่ในเวลางานซึ่งเขาก็บอกว่าแค่จะกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเท่านั้นผอ.จึงยอมอนุญาตวันต่อมาเซคีได้พกปืนไปที่โรงเรียนด้วยแล้วพอเห็นพวกเด็กแสบบางคนไม่ยอมมาเข้าเรียนเขาก็ไล่ยิงพวกนั้นจนพวกเด็กแสบต้องกลับมาเข้าเรียนซึ่งเขาก็ไม่ได้จะสอนแค่ให้มานั่งสงบสงบกันอยู่ในห้องเท่านั้น ขณะลีซี่เข้ามาขอยืมชอล์กเด็กแสบก็ดูเรียบร้อยผิดปกติแถมชานทานหนึ่งในสาวแสบประจำห้องก็เอาแต่ร้องไห้ไม่หยุดลีซี่จึงบอกให้เขาดูแลเด็กๆพอเซคีได้ยินจึงสั่งให้ชานทานร้องไห้เบาๆทำให้ลีซี่โกรธมากที่เขาไม่ใส่ใจนักเรียนเลย หลังเลิกเรียนขณะที่เซคีกำลังขุดอุโมงค์เขาก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเพราะครบกำหนดเวลาที่คุยกันไว้แล้วเจ้าหนี้จึงไล่เขาออกจากที่พักทำให้เขาเซ็งมากโดยขณะขนของเขาก็ดันบอลแรงเกินไปจนกระจกรถทะลุอีกที่สำคัญฝนก็ดันมาตกเอาวันนี้ซะด้วย ขณะลีซี่เพื่อนและน้องสาวของลีซี่กำลังทานอาหารพวกเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีโจรอยู่ด้านนอกลีซี่กับเพื่อนจึงออกไปช่วยกันจัดการแต่ดันกลายเป็นเซคีที่แอบมาทำที่พักอยู่ที่ห้องเก็บของโดยความเวทนาลีซี่จึงยอมให้เขามาอาศัยอยู่ด้วยแค่คืนนี้เท่านั้น รุ่งเช้าเซคีพยายามต่อรองขออยู่กับลีซี่อีก2 อาทิตย์แต่เธอก็ไม่ยอมจังหวะนั้นเองชาทานกับเพื่อนก็เดินเข้ามาทักเซคีเรื่องหนังที่ให้เขียนรายงานพอลีซี่ได้ยินก็เลยยอมให้เขาอยู่ต่อและกับที่เขาต้องสอนห้องเด็กแสบแบบจริงจังไม่ใช่แค่ให้ดูหนังไปวันๆและถ้าเขาไม่ตกลงเธอก็จะบอกเรื่องนี้ให้ผอ.รู้เมื่อเซคีมาโรงเรียนเขาก็เที่ยวไปเตะกระเป๋านักเรียนที่ขวางทางเดินจากนั้นพอเห็นเด็กถูกแกล้งถูกยัดเข้าไปในตู้ขนมเขาก็หยิบเงินขึ้นมาหยอดขนมกินแม้เด็กคนนั้นจะขอร้องให้เขาช่วยแต่เขาก็ไม่สนแถมยังสั่งให้เจ้าเด็กนั่นช่วยเขี่ยขนมที่ติดอยู่ลงมาให้กับเขาด้วย ที่บ้านลีซี่ได้นำหลักสูตรการสอนมาให้เซคีศึกษาทำให้เขาปวดหัวมากจากนั้นเขาก็ออกไปขุดอุโมงค์ต่อโดยโกหกเธอและเพื่อนของเธอว่าไปทำงานพิเศษที่ไนท์คลับครับที่สระว่ายน้ำลีซี่มีหน้าที่สอนว่ายน้ำให้กับห้องเด็กแสบดังนั้นเพื่อนจึงจัดเซคิให้มาเป็นผู้ช่วยสอนซึ่งเขาก็ช่วยได้มากเพราะพอเธอสั่งอะไรและไม่มีใครยอมทำตามหรืออู้เขาก็จับเด็กๆพวกนั้นโยนลงไปในสระทันที หลังเลิกคลาสแดเนียลหัวโจกประจำห้องเด็กแสบก็ทะเลาะกับเพื่อนเพราะโดนล้อว่าชอบน้องสาวของลีซี่จึงชกก็ยกใหญ่ ลีซี่จึงขอให้เซคีไปห้ามซึ่งพอเข้าไปห้ามเซคีก็ถูกแดเนียลชกโดยความโมโหเขาจึงจับแดเนียลกดน้ำจนกว่าแดเนียลจะยอมขอโทษตอนแรกแดเนียลก็ไม่ยอมแต่สุดท้ายก็ยอมแถมยังร้องไห้ขี้มูกโป่งบอกว่าจะกลับไปฟ้องพ่ออีกด้วยทำให้ลีซี่ตกใจ จึงโทรไปขอโทษพ่อของแดเนียลยกใหญ่พร้อมกับยื่นโทรศัพท์ไปให้เซคีคุยแต่กลายเป็นว่าพ่อของแดเนียลบอกให้เซคีจัดการมากกว่านี้ก็ได้ครับ ดาเซคีเขาพาลิซี่ไปทานอาหารที่ผับเปลืองผ้าซึ่งเธอก็คุยถึงเรื่องอนาคตของเด็กแสบที่โตมาแล้วอยากจะเป็นโสเภณีบ้างหรือไม่ก็อยากจะเป็นพ่อค้ายาดังนั้นจึงต้องหาทางช่วยทำให้เขาไม่เข้าใจว่าเธอจะสนใจทำไมเพราะเด็กพวกนี้ไม่ใช่ลูกเธอจึงอธิบายเรื่องจรรยาบรรณของครูให้เขาฟัง ขณะเซคีมาขุดอุโมงค์เขาก็เปิดฟังวิธีการช่วยเยาวชนให้หยุดก้าวร้าวทันใดนั้นเขาก็ขุดเจออะไรบางอย่าง เวลาต่อมาเซคีได้ไปพบกับเพื่อนขี้คุกซึ่งเพื่อนก็ชวนให้เขากลับไปปล้นด้วยกันแต่เขาก็ไม่ทำเพราะมีงานประจำแล้วเพื่อนนักเต้นจึงแซวว่าเพราะเขากำลังมีความรักต่างหากล่ะครับดาเซคีเขามาขุดอุโมงค์แล้วก็แคะเจ้าสิ่งที่ทำให้เขากระเด็นวันก่อนออกมาซึ่งมันก็เป็นแคปซูลของเด็กที่เคยจบจากที่นี่ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิซี่โดยมีรูปของเธออยู่แล้วก็มีจดหมายที่เธอเขียนบอกไว้ว่าเธอไม่อยากอ้วนแล้วเธอก็อยากได้จดหมายรักพร้อมกล่องที่เขียนขอเป็นแฟนโดยให้เธอเลือกว่าจะยอมหรือไม่ยอมแล้วเธอก็อยากเป็นครูและมีแฟนที่ฉลาดเหมือนหนุ่มหล่อห้องบี เมื่อเขาอ่านจบจึงแอบไปดูว่าเจ้าหนุ่มหล่อนั้นเป็นใครทำให้เขาได้เห็นเหรียญและถ้วยรางวัลที่โชว์อยู่ในตู้โชว์ของโรงเรียนซึ่งเขาก็รู้สึกแย่มากจึงดื่มเหล้าเป็นการใหญ่เพราะเขาไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้และก็เหมือนถูกปล้นวัยเด็กไปเพราะครูประจำชั้นของเขากล่าวหาว่าเขาขโมยเงินพร้อมกับดูถูกเขาต่างๆนานาจนเขาต้องไปอยู่ข้างถนนครับ รุ่งเช้าเซคีได้นอนอยู่ที่ห้องเรียนดังนั้นพอพวกเด็กแสบมาจึงมารุมแกล้งทำให้พอเขาตื่นแล้วลุกออกไปจากห้องเด็กๆที่เห็นจึงหัวเราะเขาก็ยกใหญ่จนลิซี่มาเห็นจึงเตือนให้เขาก้มดูสารรูปของตัวเองพอเขาเห็นอย่างนั้นก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งลิซี่ก็ตามไปด้วยและพยายามพูดให้กำลังใจเขาเพราะเขามีความสามารถที่จะเป็นครูจริงๆได้เลยทำให้ทั้งสองคนเกือบจะจูบกันแต่เธอก็ฝืนตัวเองเอาไว้ครับหลังกลับมาอาบน้ำที่บ้านเซคีก็ออกมาเห็นน้องสาวของลิซี่กำลังจะทดลองฆ่าตัวตายกับเพื่อนทำให้เขางุนงงจนได้รู้ว่าเพราะน้องแอบชอบแดเนียลแต่คงเป็นไปไม่ได้เพราะสารรูปของเธอเขาจึงจับเธอไปแปลงโฉมกับเพื่อนนักเต้นของเขาจากนั้นก็พาไปงานปาร์ตี้ที่จัดขึ้นทำให้แดเนียลและทุกคนต่างก็ตกตะลึงเพราะเธอเปลี่ยนไปมากแล้วเซคีก็ได้เรียกชาญทานกับแดเนียลมาคุยโดยแก้แค้นชาทานที่มาแต่งหน้าเขาแล้วก็บอกให้แดเนียลช่วยไปส่งน้องสาวของลีซี่ด้วยหลังจากปาร์ตี้เลิกเวลาต่อมาผอ.ได้เรียกเซคีไปคุยเรื่องผลสอบของเด็กแสบที่ออกมาห่วยสุดๆเขาจึงจะขอไปทัศนาจรพอผอ.ได้ยินก็งุนงงจนสุดท้ายก็คุยกันเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันคือการไปทัศนศึกษาครับในวันทัศนศึกษาเซคีได้พาพวกเด็กแสบไปเยี่ยมเพื่อนค้ายาของเขาที่กำลังหักดิบเลิกยาทำให้เด็กๆได้เห็นหมอนั่นอ้วกอยู่แทบตลอดเวลา จากนั้นก็ต่อด้วยพาไปดูพ่อแม่ของโสเพณีที่วันๆก็นั่งรอรับเงินจากลูกโดยไม่ทำอะไรแม้แต่หมาขี้ก็ไม่ยอมเก็บปล่อยให้มันกินขี้ของตัวเองอยู่อย่างนั้นทำให้เด็กๆแทบจะอ้วกพุ่งโดยระหว่างเดินกลับเซคีก็พาพวกเด็กแสบเดินข้ามถนนโดยไม่รอสัญญาณไฟอีกด้วย ระหว่างพักเซคีก็เห็นพวกกลุ่มเด็กเนิร์ดที่โรงเรียนโดนกลั่นแกล้งเขาจึงสั่งให้ชานทานกับเพื่อนไปช่วยเพราะอนาคตเธอก็จะได้พวกนี้นี่แหละมาเป็นสามีแล้วอีกอย่างเธอก็คะแนนดีกว่าเพื่อนดังนั้นถ้าได้แลกเปลี่ยนความรู้กับพวกนี้เธอก็จะฉลาดยิ่งกว่าเดิมพอเธอได้ยินจึงรีบเข้าไปช่วยทันที ดาลีซี่เธอพบว่าเด็กแสบของเซคีเขียนรายงานได้ดีขึ้นมากจนไม่น่าเชื่อแถมแดเนียลก็ยอมเข้าชมรมการแสดงอีกด้วยแต่แดเนียลก็เอาแต่ตะโกนแล้วก็พูดผิดๆถูกๆเพราะภาษามันยากเซคีจึงบ่นยกใหญ่เนื่องจากเขาเองก็ไม่ชอบภาษาแบบนี้แล้วจะมีใครมาดูจึงเถียงกับครูผู้กำกับจนครูผู้กำกับโมโหจึงจะเลิกทำและให้เซคีมาเขียนบทและจัดการเอาเองซึ่งเซคีก็บอกให้แดเนียลลองพูดแบบที่อยากพูดมาเลยซึ่งมันก็มีแต่คำหยาบและคำสัปดนแต่เซคีก็ชอบทำให้ลีซี่ถึงกับอยากตายในเวลานี้เซคีเป็นผู้กำกับให้กับชมรมละครและก็ช่วยชานทานสร้างผลงานร่วมกับพวกเด็กเนิร์ดแต่ตอนเย็นเขาก็ยังคงปฏิบัติภารกิจขุดอุโมงค์เหมือนเดิมส่วนแดเนียลกับน้องของลีซี่ทั้งสองคนดูจะสนิทสนมกันมากขึ้น ด้านเพื่อนของลีซี่เธอรีบเข้ามาดูผลโหวตของเด็กๆแล้วก็แจ้งให้ครูทุกคนรู้ว่าเดือนนี้เธอได้ตำแหน่งครูสุดฮอตเหมือนเดิมส่วนเซคีนั้นได้ตำแหน่งครูสุดเจ๋งและครูที่น่ารักทำให้ลีซี่เศร้าเพราะเธอไม่เคยได้ตำแหน่งอะไรเลยพอเซคีรู้ก็เลยจะช่วยเธอโดยชวนเธอไปพ่นสีขบวนรถไฟกับพวกเด็กแสบซึ่งเธอก็กล้ากลัวแต่สุดท้ายก็ร่วมทำกับทุกคนซึ่งเธอก็ทำออกมาได้ดีมากจนเด็กๆชมทำให้เธอดีใจ จังหวะนั้นเองตำรวจก็มาเห็นเข้าพอดีทุกคนจึงหนีกันไปคนละทิศคนละทางโดยลีซี่ได้ไปซ่อนอยู่กับเซคีแล้วก็เกือบจะมีอะไรอะไรกันแต่ก็ดันหันไปเห็นกระป๋องสเปรย์เข้าเสียก่อนเธอจึงบ่นเรื่องขยะพิษทำให้เขาเซ็งมากแต่ก็ไม่เท่ากับที่ชาญทานมาซ่อนอยู่ใกล้ๆและบ่นว่าอดเห็นพวกเขามีอะไรอะไรกัน ในเวลาต่อมาห้องเด็กแสบก็เปลี่ยนไป โดยทุกคนให้ความเคารพลีซี่และยอมให้เธอสอนทำให้เธอประหลาดใจซึ่งก็มารู้ภายหลังที่เป็นแบบนี้ก็เพราะคิดว่าเธอกับเซคีเป็นแฟนกันและเธอก็ดูเจ๋งกว่าที่คิดทำให้เธอรู้สึกดีมาก เมื่อลีซี่พาพวกเด็กแสบไปดูฟาร์มออร์แกนิกพวกเด็กๆก็เอาฮอร์โมนเพศที่จะไว้ยิงให้ลามะมาผสมพันธุ์กันมายิงเล่นทำให้มาถูกก้นของเธอจนเธอมีอาการแปลกๆพอเซคีรู้ก็เลยมาพาตัวเธอกลับบ้านซึ่งเธอก็ทำท่าทำทางเหมือนอยากผสมพันธุ์ตลอดเวลา ทำให้น้องโกรธเพราะวันนี้เจ้าหน้าที่จะมาเยี่ยมและถ้าเห็นอะไรที่ไม่เหมาะสมน้องอาจต้องถูกจับแยกไปอยู่ที่อื่นเมื่อลีซี่ตื่นเธอก็พบว่าเซคีมาทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองแทนให้แล้วโดยอ้างว่าเป็นแฟนของเธอแถมยังน่าจะหยอดยาให้เจ้าหน้าที่กินด้วยเพราะหล่อนยิ้มไม่หุบแล้วก็ยอมเซ็นผ่านให้อย่างง่ายดาย ด้านเซคีในที่สุดเขาก็ขุดเจอเงินทำให้เขาดีใจแต่ก็เสียใจด้วยเพราะอาจต้องจากกับลิซี่และพวกเด็กแสบซึ่งพอเขาเอาเงินไปใช้หนี้แล้วเขาก็แบ่งเงินให้เพื่อนนักเต้นของเขาเพื่อเอาไปทำนม เมื่อถึงวันแสดงละครเวทีนางเอกละครก็มาข่มน้องของลิซี่และแดเนียลก็ชอบน้องของลิซี่อยู่เซคีเลยไปวางยานางเอกจนหล่อนขึ้นแสดงไม่ได้เขาจึงจับน้องของลิซี่มาแสดงแทนซึ่งทั้งคู่ก็แสดงได้ดีทำให้คนดูหัวเราะจนท้องแข็งและมีความสุขแล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศกลับมา ขณะลิซี่สอนยิมนาสติกเด็กคนหนึ่งก็กระโดดลงมาจนเบาะทะลุเธอจึงรีบช่วยเด็กแล้วก็ไปดูว่าเป็นเพราะอะไร ทำให้เจอกับอุโมงค์ซึ่งเธอก็คลานไปตามทางจนไปพบกับเซคีที่กำลังจะกลบอุโมงค์และได้รู้ว่าเขาเป็นโจรทำให้เธอโกรธมากที่ถูกเขาหลอกแถมยังแกล้งทำเป็นชอบเธออีกด้วยเขาจึงรีบอธิบายแต่เธอก็ไม่ฟัง ในเวลานี้เซคีได้กลับมาอาศัยอยู่กับเพื่อนนักเต้นและเพื่อนก็เห็นว่าเขาเศร้ามากส่วนลีซี่เองก็เศร้าเช่นกันด้านผอ.พวกเด็กแสบได้มาบอกว่าอุโมงค์เป็นฝีมือของพวกเขาเองเมื่อลีซี่ได้ยินก็โมโหเพราะเด็กๆเอาแต่ปกป้องเซคีซึ่งพวกเด็กๆก็บอกว่าเพราะเซคีเข้าใจพวกเขาและน่ารักด้วยแต่เธอก็ไม่ฟังและสั่งให้พวกเขาไปเข้าสอบซึ่งก่อนสอบทุกคนก็หยิบภาพที่เป็นแรงบันดาลใจมาดูทำให้เธองุนงงจนได้รู้ว่าเซคีสอนไว้ แล้วเขาเองก็มีภาพที่เป็นแรงบันดาลใจเช่นกันซึ่งพอเธอหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นรูปของเธอเองแถมเพื่อนนักเต้นของเซคีก็มาหาด้วยบอกว่าหล่อนกับเซคีเป็นแค่เพื่อนกันเซคีเป็นคนดีและชอบลีซี่จริงๆพร้อมกับมอบจดหมายและกระเป๋าบรรจุเงินให้โดยจดหมายได้เขียนไว้ว่าเขาได้เงินมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก็อยู่สอนต่อเพราะพวกเด็กๆและลีซี่เขาอยากเริ่มต้นใหม่ดังนั้นเพื่อแสดงความจริงใจนี่คือเงินค่าซ่อมแซมโรงยิมแล้วถ้าเหลือก็ให้เพื่อนของเขาด้วยเพราะหล่อนจะเอาไปทำนมที่สำคัญเขาก็ไม่ดีพอสำหรับเธอซึ่งพอเธออ่านจบเพื่อนของเขาก็บอกกับเธอว่าถ้าเธอทิ้งเขาเขาจะกลับไปปล้นเธอจึงจะไปห้ามพอผอ.เห็นก็สั่งให้เธอกลับมาแต่เธอก็ปฏิเสธทำให้ผอ.ต้องมาคุมสอบเองดาลีซี่เธอให้เด็กเนิร์ดตามหาตัวเซคีซึ่งพวกนั้นก็ทำได้เพราะหุ่นยนต์ที่สร้างไว้ยังอยู่ในรถของเขาซึ่งเธอก็พูดผ่านหุ่นยนต์ห้ามไม่ให้เขาไปปล้นอีกอย่างเขาก็กลับมาสอนได้เพราะพวกเด็กแสบรับผิดแทนเขาหมดแล้วที่สำคัญซึ่งยังไม่ทันจะพูดจบเพื่อนขี้คุกก็ต่อยหุ่นยนต์จนเสียทำให้เธอติดต่อกับเขาไม่ได้ ส่วนเพื่อนขี้คุกก็บอกให้เขาเตรียมตัวปล้น แต่เด็กห้องของลีซี่ก็เข้ามาทัก และขอให้เซคีไปซื้อเหล้าให้หน่อย เพราะจะนำไปงานพรอม เขาจึงตัดสินใจไม่ปล้นและออกไปกับเด็กๆทำให้เพื่อนขี้คุกงงมาก ส่วนเขาก็พาเด็กๆข้ามถนนโดยรอสัญญาณไฟครับด้านเซคีเขามาหลอกลีซี่ว่าถูกจับ แล้วก็มอบบางอย่างให้เธอไปซ่อน พร้อมกับสั่งห้ามเปิดดู แต่สุดท้ายเธอก็แอบเปิดตามที่เขาคิดไว้ทำให้เธอได้เห็นกล่องที่ข้างในมีข้อความเขียนขอเธอเป็นแฟน เธอจึงตอบตกลง แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเพื่อไปงานพร้อมกับเขา แต่ทันทีที่มาถึงโรงเรียนผอ.ก็เรียกพบ ตอนแรกเขาก็คิดว่าผอ.จับได้แล้ว แต่กลายเป็นว่าผอ.จะต่อสัญญาการทำงาน เพราะห้องเด็กแสบทำเกรดออกมาได้ดี เขาจึงสารภาพเรื่องที่เขาเรียนไม่จบ ซึ่งลีซี่ก็ช่วยพูดว่าจะให้เขาไปโรงเรียนภาคค่ำและพอสอบผ่านก็ค่อยมาเป็นครู พอผอ.ได้ยินอย่างนั้นก็เลยอนุมัติใบจบให้เขามาทำงานได้เลยทำให้เขาดีใจมาก ส่วนลีซี่ก็เจ็บใจเล็กน้อย เพราะเธออุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาเรียนมาตั้งหลายปีณงานพรอม เซคีกับลีซี่ได้จูบกัน แล้วเด็กแสบก็นำเครื่องดื่มมาให้ทำให้ลีซี่รู้ว่ามีแอลกอฮอล์จึงบ่นยกใหญ่ เพื่อนของเธอจึงบอกให้เธอปล่อยวางบ้างก็ได้ครับ สรุปนะครับ เพื่อนของเซคีซึ่งเป็นโจรปล้นธนาคาร ดันเอาเงินของเซคีไปฝังไว้ที่โรงเรียน เขาจึงต้องปลอมตัวไปเป็นครูเพื่อไปขุดเงินนั้น แต่สุดท้ายก็ดันรักในอาชีพนี้ จึงกลายมาเป็นครูในที่สุดครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Fack ju Göhte ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.9 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ